Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
ครับสวัสดีครับผม วันนี้โหน่งคนในตำนานมาตกปลาให้เราครับผม ว่างๆวันอาทิตย์เนาะ หากิจกรรมไป วันนี้มาตกแถวแถว พระประแดงประชาอุทิศ กลับมาครับ เสี้ยนหนองกับเสี้ยนแถมขาประจำครับผมบรรยากาศก็โอ้ยฝนตก จังใดก็ต้องสู้ครับผม จ้างกันแฉะเลยวันนี้ เอาไปทักทายครับเสี้ยนหนองกับเสี้ยนแถมครับผม เสี้ยนหนองมวยสุ่มว่าสันว่ามื้อนี้
โอ้โหสวัสดีครับผม
ครับ
มาทำมาหากิน
หาอยู่หากินบ่
หาอยู่หากิน
โอ้ใกล้อยู่กันนะ โอเคอยู่มื้อนี้มันมานเด้อ
ว่างก็มาหากิน
เสี้ยนแถมเตรียมพร้อมตั้งแต่ตี 5พุ่นวะ
สิมันบ่มันก็รอเบิ่ง
เป็นไดเสี้ยนแถมมื้อนี้
จักก็เด้อฝนมืดๆมาบ่
โอ้ยบรรยากาศฝนตกนะ บ่แน่มันอาจจะมันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอา ว่ากันไปมื้อนี้
รอเบิ่ง มันบ่มัน
รอรุ่นกันครับผม นี่ครับบรรยากาศบ่อกับบ่ได้กว้างบ่เคยมาแล้วเคยลงคลิปเที่ยนึงแล้ว มาซ้ำอีก วันนี้เป็นคลิปเก็บตกนะครับผม เอาคนในตกแล้วครับผม ได้เวลาแล้วโอเค รุ่นเลยครับผม ไม่แรกไม่แรก โอ้ยขี้ตม ไกลแท้ กิน กินเส้นหนองในปลาจีนครับผม
ปั๊บปั๊บกินเลยเนาะ
มา รู้ใจแล้ววะ เอ้ย
ตายวะ
เรื่องปลาจีนเสี้ยนหนองครับผม คุณ เต็มสวิงตัวบักใหญ่
ไหนปลาแปลกๆกูเลยดิ
เขียวเลย แน่นอนแน่นอน ปลากำลังเข่าครับผม
นี่อยากได้
คุณ โอ้ได้เป็นลาบแรงเนอะเสี้ยนหนอง แจ๋วครับผม
โอ้สนุก
โอ้
ได้เหรอ อยู่วะ
อยู่
ได้เลยวะผู้พัน
เดี๋ยวไปลงน้ำ ใจเย็นเด้อ
เจ็บไปเลย
เออ อัดว่าได้
มาแย่ เจ้าลาก ไปทำกัน
เอาใส่แล้วบัด
เอา หัวอาหารเนาะ กินดิ นี่อีกเขาอีก โอ้ใหญ่กัน คู่เลยวะ พัดทำงานอย่างนี้
ไม่ยอมเลย
คู่กันเลยวะเท่ากันเลยวะ
มาอีกแล้ว อีสกใหญ่อีกแล้วครับผม โอ้ยหมานมือนี่ สองตัวเลยตัวซ้ำนี่เลย ใส่เกือบ2 โลมั้ง สุดยอดสุดยอด
ไอ้หัวอาหารเขาที่ละน้องน้อง เขามีใส่อย่างเราที่เขาเนาะ
ฮะ โอ้ อีตมได้ยากยาก เบิ่งเงี้ยครับผม นี่เงี้ยที่ผมใส่ เงี้ยสำเร็จรูปผสมเกล็ดขนมปัง ผสมล่ำ จะมีไอ้ หัวอาหารปลานิ่น นิดหน่อย นี่ครับ เขาดีเยอะสุดนี่ ปลานิลใหญ่ได้101เหมือนกันนะ เจ้าของบ่อ เอาลุงแถมจัด นิลใหญ่
มาแล้วจะว่ามาแล้ว ตั้งใจ ครบทีมบ่นะครบทีมบ่นะ
ปลาคอขึ้นไป
โอ้ยช็อตไม่มีรางวัลว่ะ ขี้หายกว่าตึงเลย แมวเนี่ย กินน้ำเหนียว
เอาติดป่าแล้วถึงวะ เอา
โอ้ใส่ใจอีก
เอา
แค่3 ขวดเนี่ยหักขึ้นมาก่อน
ติดป่าแล้วถึงวะ
โอ้ตัวใหญ่
ตัวพงนี่นี่
ตกพง200ถึงเขา
อะไรครับนะ
เดี๋ยวนี่ขึ้นเลย
มาแล้วมาแล้ว
ยี่สกว่ะ ใหญ่จังวะ กิน เกาะขาง
เอาไปเขากระช่างเลยว่ะ
ปลาจีนปลาจีน
ขอขางมัน
เอาดีเลย
หมดแล้วนะครับปลาจีน ปลาจีนหมดแล้วนะ วัดพอดีมันขึ้น
คิดว่าจะไม่ได้ทำ
ปลาจีนครับผม
3 ขวด
เอาหมดก้อนอีกเลย
โอ้หมดตัวนี้
นะ หมดที่ตัวนี้ป่ะ
หมดตัวนี้แม่นป่ะ อ๋อว่าแต่คนเราไม่ได้3 ขวดนะน้อง
นี่3 ขวด
วันใดกันนะน้อง
นะครับผมปลาจีน โอ้ใส่โอเคอยู่เนี่ย เดี๋ยวอยู่
ว่าสักหน่อยเลยนะน้อง
ฮะ ครับ ตีตะกร้อนาดินแบบนี้แหละ ไอ้เกี้ยวกุ้ง มันมีสองขอข้างล่างกับเกี้ยวกุ้งขอข้างบนกับเม็ดพุ่มครับผม
เดี๋ยวมันหอมมาบน เดี๋ยวก็
เสียแถมก็ได้รางวัลดีครับผม เนี่ยเขายี่โซกว่ะ ยี่โซกใหญ่ได้รางวัล อันนี้รางวัลผมปลาจีน ได้เป๊ปซี่3 ขวด
ลากมาตกน้ำเพื่อเขาหน่อยน้อง
นะ สดชื่น แถมก็ไม่ใช่ย่อย แดงระบาดเนี่ย ฮะ เสียนหนองเย็นยังเนาะเสียนหนองมาดิ
อีกแล้ว
จีนปลาจีน
เนี่ย
อุ้ย กินกิน อุ้ย เสี้ยนหนองได้ปลาจีนอีกแล้ว เอ้ย
มาแต่ปาจีนอะไรนี่น้อง
สุดยอดสุดยอด ปลาจีนปลาจีน ไม่ใช่ปลาไทย ปลาจีนเสี้ยนหนอง ไปเฮ็ดสมปลาอีกแล้วมื้อนี้
โอ้สามหางเลยปลาจีน
เป็นหลายตัวแล้วเสี้ยนหนอง
ตามหาง
โอ้แจ๋ว สามหางแล้วมันวะ
ตั้งหน่อย
แน่นอนแน่นอน
ได้ยี่สก
ครับเอาบัดนี้5 โมงเพิ่งจะ5:30ฝนเริ่มจะมาครับผม ต้องรีบสรุปก่อน เดี๋ยวฝนตกมานี่สรุปคลิปว่าได้ <laughs> ฝนตก มาเพิ่งครับ เสี้ยนหนองเสี้ยนแถมครับผมหนองก็ได้นาน นะ มาเบิ่งผลงานครับผมไปชมด้วยกัน เอา ชมกระช่างสีน้ำเงินของเสี้ยนแถมบางก่อน ได้หลายทำได้ตัวใหญ่วะ ก็ได้ลาบได้ก้อยวะ
ได้ลาบอยู่
ฮะ
ได้ลาบอยู่
ได้ลาบอยู่ โอ้แล้วคนแล้วโอ้มีตัวตัวใหญ่ เอาขึ้นมากบนไหม
โอ้โหนี่
ไซส์ใหญ่ๆโบโบ
คุณนะ ว่ามันตัวน้อยนะครับยี่สกคุณนะ โอ้เทียบกับฝ่ามือผมปุ่น โอ้ยสุดยอดเลยเสี้ยนแถมมือนี่
ของอะไรครับ
ฮะ เสี้ยนหนองครับผม
ได้แต่ของจีนของนอก
แต่ปลานอกวะ
เออ
ปลานอกคือปลาหยัง
ปลาจีน
ปลาจีนโอ้เสี้ยนหนอง
สี่หาง
มันนี่กับมาเนี่ยเลยกระช่างน้อยๆเต็มเลยเห็นวะ
สีหาง
จักหาง
สี่หาง
สี่หางมือเอ้ยสุดยอด เดี๋ยว
ของรถเนี่ย
ขอครับคือให้นะ ครับอันนี้ของผม โหน่งคนในตำนาน ก็ได้ลายดอกกระช่างแดง
โอ้ โบโบครับ
ได้บิ๊ก โบครับผม ยี่สก2 ตัวจีนตัวหนึ่ง โอ้ยสุดยอดมือนี่ ลาบอิ่มลาบอิ่มมือนี่แจ๋วพี่น้อง เอามื้อนี้ก็ได้ พอได้กินอยู่ โอเคอยู่บ่แห้วมื้อนี้ สุดยอดสุดยอด ค่าตกก็150 บาทเอง คุ้มอยู่ ยังไงก็สุดท้ายก็จะลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ช่องโหน่งคนในตำนาน คอยกด ไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งจิ้งนิ่งจิ้งนิ่ง ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมนะ คลิปหน้าจะไปบ่ได้กะ คอยว่ากันเนาะยังบ่ทันมีโปรแกรม สวัสดีครับผมโหน่งคนในตำนาน